ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยคำถามที่ดังขึ้นมาทุกขณะหรือไม่ ที่ทำให้นักเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งเขาไปยื่นคำร้องขอถอดกำไล EM ต่อศาลอาญารัชดาค่ะ คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลปทุมธานีเขตสามและนักกิจกรรมทางการเมืองนะคะ มีนายจตุพรจตุพัฒน์บุญทรบุญพัทรรักษา หรือว่าไผ่ดาวดินแกนนำกลุ่มทะลุฟ้า มีนายภานุพงษ์จัดนอกด้วย อ้างเหตุผลสำคัญเกี่ยวกับประโยชน์ในการทำงานและการเดินทางเช่นเดียวกันค่ะ เช้าวันนี้ไมค์ภานุพงศ์ก็โพสต์ข้อความเคลื่อนไหวนะคะว่าเขามาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อยื่นคำร้องอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าศาลให้ถอดก็จะถอดได้ทันที แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องใส่ต่อไปค่ะ เมื่อวานนี้ไมค์ภานุพงศ์ก็ไปยื่นที่ศาลอาญาเหมือนกันนะคะ ให้เหตุผลชัดเจนว่าพอพิงกี้ได้ถอดกำไล EM พวกเขาก็ต้องถอดได้เหมือนกัน เพราะเหตุผลเดียวกันนั่นก็คือต้องทำงานต้องเดินทางเหมือนกัน แตกต่างกันแค่ความคิด และท้ายที่สุดศาลอาญาก็ให้ถอดได้ค่ะ โดยรวมเมื่อวานนี้มีนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวทางการเมืองได้รับอนุญาตจากศาลอาญารัชดาให้ถอดกำไล EM ห้า คนนะคะ คือลูกเกดชนทิชา ไผ่ดาวดิน หรือว่านายจตุพัฒน์ ไมค์ภานุพงศ์แล้วก็ยังรวมถึงนายเวหาแสงชนะศึก กับนายนวพลต้นงามด้วย ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นักแสดงสาวอย่างสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกง Forex ทรี ดี ได้รับอนุญาตจากศาลให้ถอดกำไล EM ค่ะ ประโยชน์ก็เพื่อการเดินทางเพื่อการประกอบอาชีพก็เลยกลายเป็นคำถามดังๆในกลุ่มผู้เสียหายในคดี Forex ทรี ดี ที่เขาก็มองว่าคนที่ต้องหาในคดีฉ้อโกงได้ถอดกำไล EM ต่อไปคนอื่นๆก็คงจะใช้บรรทัดฐานเดียวกันขอถอดกำไล EM ได้ แล้วเรือนจำคงจะมีไว้ขังแค่คนจนกับนักโทษการเมืองเท่านั้น คำถามนี้เกิดขึ้นกับเพนกวินพริชชิวรักษ์เหมือนกันนะคะ ถามดังๆเหมือนกัน ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ปลดกำไล EM เพราะเขาก็มองว่าคดีที่เขาโดนเนี่ยไม่ได้มีใครเสียหาย ไม่ได้โกง ไม่ได้ไปฆ่าใครค่ะ เรื่องนี้เป็นคำถามที่อาจจะมองย้อนกลับไปถึงวิจารณญาณของศาลเหมือนกันนะคะ ว่าการจะมีคำสั่งให้ถอดหรือไม่ถอดกำไล EM มีมาตรฐานในการพิจารณาอย่างไร ในเมื่อทางหนึ่งคนที่ได้ถอดกำไลไปแล้ว เป็นคนที่ต้องหาในคดีที่มีคนเสียหายจำนวนมาก มีมูลค่าความเสียหายสูง แต่สามารถถอดกำไลได้ในขณะที่กลุ่มผู้ต้องหาที่เขามองว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักโทษทางความคิด ถูกดำเนินคดีจากการแสดงความเห็นต่าง แล้วทำไมถึงยังมีข้อจำกัดอิสรภาพอยู่ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทาง หากว่าพวกเขาไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขใด อย่างเช่นการไปรวมกลุ่มเคลื่อนไหว ก็ไม่ควรที่จะต้องสวมกำไล EM ซึ่งไปกระทบกับการประกอบสัมมาอาชีพอย่างมาก หลายๆคนไม่มีใครเข้ารับการทำงานค่ะ เพราะว่าติดเรื่องของการสวมกำไล EM อยู่ นี่กลายเป็นการจำกัดหนทางในการประกอบอาชีพหรือไม่ เพราะไม่ใช่ว่านายจ้างหรือบริษัทห้างร้านจะเปิดโอกาสเปิดกว้าง รับคนที่มีคดีเข้ามาทำงานเหมือนกันทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วการนำกำไล EM มาใช้ในกระบวนการยุติธรรม เหตุผลสำคัญก็เพื่อลดการลงโทษจำคุกให้กับคนที่กระทำผิด ทำให้พวกเขาได้อยู่ในครอบครัวในสังคมได้ทำมาหากินได้ค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนั่นก็คืออยู่ภายใต้เงื่อนไขที่พนักงานคุมประพฤติจะตรวจสอบได้ ทางสังคมทางผู้เสียหายก็ยังเชื่อมั่นได้ว่าสามารถติดตามตัวผู้กระทำผิดได้อยู่ดี ในเงื่อนไขของการถอดกำไลมีเกณฑ์สำคัญในการพิจารณานะคะ นั่นก็คือเป็นผู้ที่ถูกคุมประพฤติที่เข้าเงื่อนไขได้รับพระราชทานอภัยโทษ ได้รับการปล่อยตัว หรือเป็นนักโทษที่ขอความกรุณาแก่ศาล และศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM เพื่อความสะดวกในการเดินทางในการหารายได้ เท่ากับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลในการพิจารณานั่นเองค่ะ